ผมให้คุณทายแล้วกันว่าผมนั่งบนอะไรอยู่ คุณไม่มีทางตอบถูกหรอก ผมนั่งอยู่บน รถเข็นไง <laughs> เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับแล้วเราก็อยู่ในเกม Insoy นะครับผม <laughs> เอาขอเสียงดังๆหน่อยเว้ยโซลีจีนะ คราวที่แล้วนะครับผมก็ได้สร้างตัวละครให้ทุกคนได้ดูไปแล้วนะครับผมทั้ง ทดลองฟีเจอร์ขยับหน้าขยับตาตามที่เราทำอย่างนี้ได้นะครับผม อันนี้ชอบมากเลยไหมบอกตรงเป็นฟีเจอร์ที่แบบ มันไม่ทำอะไรได้หลายอย่างมากเลยอะโดยเฉพาะก่อนอมข้าว เอ้ยยังไม่หมดเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู นี่มันมีสิ่งที่เรียกว่า motion capture ด้วย เปิดมาปุ๊บโอ้เห็นปะทุกคนทีนี้ผมก็สามารถที่จะหันขวาหันซ้ายได้แล้วชูมือได้ด้วยไงเห็นปะ <laughs> นี่เลขอะไรเลขอะไรนี่เลขอะไรเลขเลขเลขสองเลขอะไรทำไมมือ